สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊น้อย มายืนอยู่ที่นรินทร์ศักดิ์ฟาร์มบางกะพงนะคะ และด้านหลังนั้นก็จะเห็นไปก็คือร้านหจก.สมวยบริการสาขาชุมแสงนะคะ วันนี้เราไปเจ๊น้อยมาชมกับบรรยากาศของบ่อตกกับอากาศที่แดดกำลังสดใสค่ะกำลังสดใสจะพูดว่ากำลังสดใสนะคะ วันนี้เจ๊น้อยก็มีรถมานำเสนออีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เป็นอีซูซุสีขาวนะคะคันนี้เป็นปี 2021 ค่ะ เครื่อง 1,900 ซีซีค่ะ เดี๋ยวเริ่มต้นเจ๊น้อยพาชมห้องเครื่องเลยแล้วกัน เราเริ่มชมห้องเครื่องกันนะคะ คันนี้เป็นปี 2021 เครื่อง 1,900 ซีซีนะคะ คันนี้ สภาพเครื่องแห้งแห้งกิ๊บเลยนะคะ ของเราจะไม่มีน้ำมันเยิ้ม คืออันนี้เป็นหัวใจหลักในการเลือกรถของหจก.สมวยบริการของเรานะคะ คือโครงสร้างต้องดี เครื่องต้องดีค่ะ อันนี้ก็คือเช่นเคยค่ะ ขาหน้านะคะยังเดิมๆแบบนี้นะคะ เพจอยู่เดิมทุกอย่างสภาพคงเดิมนะคะ คือเราจะเน้นมากค่ะตรงนี้สติกเกอร์ด้านบนก็ยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะคะคันนี้ ลองชมแบบช้าๆชัดๆแบบละเอียดเลยค่ะ สำหรับ Isuzu Cab ปี 2021 เครื่อง 1,900 ซีซีคันนี้นะคะ เจ๊น้อยเพิ่งนำเข้ามาใหม่ค่ะ เพื่อนแต่เจ๊น้อยก็สังเกตว่าเจ๊น้อยก็จะชอบรถสีขาวๆนะคะ มันเป็นอะไรที่มันเป็นความชอบส่วนตัว แล้วก็ดูแล้วก็อยากขายรถสีขาวเยอะๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องกันด้วยเลยดีกว่า ไหนๆก็ชมห้องเครื่องกันแล้วเนาะ เสียงเครื่องก็ยังนิ่มนวลมากเลยนะคะ เนี่ยเสียงเงียบ เดินเรียบดีมากเลยค่ะคันนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถของเจ๊น้อยนะคะ ทุกคันก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาที่เจ๊น้อยได้โดยตรง และถ้าอยากดูแบบละเอียดละเอียดเจ๊น้อยก็จัดให้ได้นะคะ แต่อันนี้ก็เป็นนำเสนอรถให้เห็นภาพรวมว่ารถของเรานั้น ส่วนใหญ่ก็จะมีสภาพที่ก็คือเป็นรถที่สภาพเดิมๆนะคะ โครงสร้างเดิมๆเน้นโครงสร้างต้องเดิมค่ะรถของเราเสียงเครื่องต้องนิ่งฟังเพราะนิ่มนวลแบบนี้นะคะเป็นหัวใจหลักของร้านเราเสร็จแล้วเดี๋ยวเจ๊น้อยก็ชมกันห้องเครื่องใช้เวลากันพอสมควรเนาะต่อไปเดี๋ยวเจ๊น้อยขออนุญาตปิดห้องเครื่องก่อนนะคะ มาด้านหน้าเลยนะคะ อันนี้ก็มาเสร็จแล้วเดี๋ยวตากล้องตามมาชมรอบๆคันกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้ก็มากันพร้อมกับแม็กของ Isuzu แบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นแคปเปิดได้นะคะชมได้ในเลยค่ะ แผงประตูก็จะเป็นคอนโซลสีดำแบบนี้นะคะสีดำแบบนี้ค่ะมีที่ปรับกระจกด้านซ้ายด้านขวานะคะ มีที่ล็อกประตู ล็อก อัตโนมัตินะคะกระจกก็เป็นอัตโนมัตินะคะเป็นออโต้แล้วนะคะแบบนี้ค่ะ ก็จะสะดวกสบายนะคะ และสำหรับ รถนี้ก็คือเรามาดูออปชั่นกัน เจ๊น้อยเปิดไว้แป๊บเดียวแอร์เย็นเลยนะคะเนี่ย เรามาดูที่เลขไมล์สิ เลขไมล์ 50,000 กว่าเท่านั้นนะคะคันนี้ ใช้งานน้อยมากเลยค่ะ อันนี้ก็มีถุงลมนิรภัย2ด้านนะคะซ้ายขวาหน้าจอแบบนี้เลยค่ะ อันนี้เป็น6เกียร์แล้วนะคะ6เกียร์ถ้าสำหรับ6เกียร์รถ Isuzu คันนี้ถ้าเราจะใส่เกียร์ถอยหลังต้องทำแบบนี้นะคะ ดันแบบนี้นะคะแล้วก็กดแบบนี้ค่ะถึงจะได้เกียร์ถอยหลังนะคะเป็นการ safety นะคะถ้าเราไม่ยกอย่างเงี้ยนะคะจะใส่เกียร์ถอยหลังไม่ได้นะคะต้องยกแบบนี้ก่อนนะคะอันนี้ก็จะเป็น safe นิรภัยสำหรับรถสมัยนี้นะคะ ก็มีช่องเก็บของมีอะไรทันสมัยอยู่นะคะอันนี้เจ๊น้อยติดเครื่องไว้เนาะใส่เกียร์ว่างก็ต้องดึงเบรกมือด้วยนะคะจะได้ปลอดภัยเนาะ แอร์ก็เย็นเนี่ยแอบหลบมาหาแอร์เย็นๆคอนโซลก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ เราชมข้างในห้องผู้โดยสารกันค่ะ เจ๊น้อยดับเครื่องก่อน สำหรับ Isuzu คันนี้นะคะเป็นแคปเปิดได้ปี 2021 นะคะเครื่อง 1,900 ซีซีค่ะเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะคะเหมาะกับยุคสมัยนี้มากเลยนะคะ เราชมข้างในกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปชมรอบคันกันค่ะตามมาเลยค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติแบบนี้อยู่กับรถสีขาวสวยๆแบบนี้ เรามากันพร้อมแบบนี้เลย สำหรับใครๆที่มองหารถที่ แนวเครื่อง 1,900 ซีซีประหยัดน้ำมันคันนี้นะคะ แล้วก็ได้แบรนด์หลัก Isuzu แบบนี้สีขาวแบบนี้ ที่ร้านเราสามารถมาเลือกชมได้นะคะ ที่หจก.สมวยบริการทั้ง2สาขานะคะ ที่อำเภอไผ่สาลีและหจก.สมวยบริการสาขาชุมแสงค่ะ เนี่ยค่ะ เราชมกระบะภายในนะคะ ก็ยังใหม่มากเลยค่ะ รถคันนี้เท่าที่รู้กันก็คือใช้งานน้อยมากนะคะ เราลองมาชมภายในด้านซ้ายกันบ้าง ชมกันแบบให้ละเอียดเลยค่ะ สำหรับ Isuzu คันนี้คอนโซลภายในจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าคู่ตัวค่ะ ของเราก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตากล้องก็อยากจะให้ดูตะเข็บเนาะตะเข็บรถแสดงถึง ว่ารถนี้ไม่เคยมีการคว่ำมาไม่มีอุบัติเหตุหนักมาแน่นอนค่ะ อันนี้เป็นหัวใจหลักของร้านเราอยู่แล้วนะคะ ในการเลือกรถ เราจะเลือกรถที่รถดีมีคุณภาพ และที่สำคัญร้านเราลดราคาเป็นกันเองอย่างแน่นอน เราชมกันมารอบๆคันเรียบร้อยแล้ว สำหรับลูกค้าที่สนใจรถคันนี้นะคะ ที่เข้ามาซึ่งเจ๊น้อยอ่ะจะชอบรถสีขาวมาก แล้วก็นำรถสีขาวเข้ามาค่อนข้างเยอะเยอะกว่าสีอื่นนะคะ แล้วก็ขายดีมากด้วยค่ะสำหรับสีขาว สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถ Isuzu แคปเปิดได้คันนี้เครื่อง 1,900 ซีซีปี 2021 คันนี้สามารถโทรติดต่อสอบถามได้ที่เจ๊น้อยได้โดยตรงเลยนะคะ ที่เบอร์ 081-785-4949 หรือว่าถ้าใครสนใจว่าเอ้ยอยากจะคุยกับเฮหมวย รู้สึกเฮหมวยจะแบบเอ้ยรู้สึกเรื่องดูอยากจะคุยกับเฮหมวยอ่ะถูกชะตากับเฮหมวยอ่ะก็โทรหาเฮหมวยได้อีกเช่นกันนะคะ เพราะว่าของเรานะก็คือเป็นร้านเดียวกันค่ะ แต่มี2สาขาเพื่อที่จะได้บริการลูกค้าได้อย่างทั่วถึง และนอกจากนี้นะคะ ร้านของเรามีบริการ ขายรถทั่วประเทศค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทย เรามีบริการเซ็นสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้าน แล้ววันนี้เราก็จะนำเสนอคันนี้ และถ้าใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามมาที่เจ๊น้อยได้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครไม่รู้ว่าร้านของเราอยู่ที่ไหน เจ๊น้อยหจก.สมวยบริการสาขาชุมแสง มาจากตัวเมืองนครสวรรค์มาทางอำเภอชุมแสงประมาณ 25 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ มาเส้นหลักอย่างเดียวเลยค่ะ ถึงร้านเราเลยค่ะ อาจจะดูแผนที่ด้านหน้าประกอบได้เลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็อยู่ที่ไผ่สาลีไผ่สาลีก็จะไปจากตัวเมืองนครสวรรค์ประมาณ 70 กิโลเมตรค่ะ จะอยู่ถึงก่อนโลตัสนะคะ ก็จะถึงร้านหจก.สมวยบริการสาขาอำเภอไผ่สาลีเลยค่ะสำหรับรถของเรานั้นก็จะมีหลากหลายมากมาย มีรถเข้ามาเรื่อยๆ หลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อ ทั้งรถเก๋งรถกระบะนะคะแต่เจ๊น้อยก็จะนำมาทำมาเสนอเรื่อยๆ แบบนี้นะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจแบบอยากจะดูรถรุ่นนี้รุ่นนี้เจาะจงมาเลย ก็สามารถติดต่อสอบถามเจ๊น้อยมาได้โดยตรงอีกเช่นเคยค่ะ ไม่จำแต่ว่าเจ๊น้อยก็จะนำเสนออย่างนี้เรื่อยๆ เพื่อว่าเอ้ยจะได้รู้ว่าเอ้ยร้านเรามีรถเข้ามาเรื่อยๆนะอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ฝากแนะนำฝากร้านของเราด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะ มาดูรถ หรือว่าชมรถทางติดตามทางช่อง YouTube ของเรา หรือทาง TikTok หรือทาง Facebook เรามีหลายช่องทางนะคะ ให้ผู้ชมได้ดูรถของเรา และวันนี้เจ๊น้อยก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ลูกค้าที่ได้ติดตามให้การตอบรับ รถร้านหจก.สมวยของเราเป็นอย่างดี แล้วก็ลูกค้าที่สนใจสามารถโทรติดต่อสอบถามเจ๊น้อยได้โดยตรงเลยค่ะเดี๋ยวย้ำเบอร์อีกทีค่ะ เดี๋ยวจะลืม 081-785-4949 เบอร์นี้นะคะ ฟังง่ายจำง่ายค่ะเจ๊น้อยรออยู่นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ